จากเรื่องของกีฬาเดี๋ยวพาไปแลทาสแมวกันว่านะคะ
ครับ
มีแม่ค้าค่ะที่ค่ายนมในจังหวัดกระบี่นี้นะคะเขาใจบุญนะควักตั้งตัวเองค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านเอาไว้เลี้ยงแมวทั้งแมทเนี่ย43ตัวด้วยกันค่าใช้จ่ายไม่ต่ำว่าเดือนละหมื่นเลยค่ะ โดยผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้เดินทางไปยังบ้านหลังหนึ่งค่ะภายในถนนนาทรายตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่หลังจากได้ทราบข่าวจากชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงค่ะว่ามีบ้านอยู่หลังหนึ่งได้เลี้ยงแมวเอาไว้เต็มบ้านไปแมทเลยพอไปถึงนะคะก็พบบ้านเป็นห้องแถวโดยภายในบ้านเนี่ยมีแมวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแต่น้องๆก็อยู่กันดีนะ
อืม
นะคะมีการจัดที่นอนให้แมวเป็นชั้นด้วยกราพลาสติกเหมือนที่เราเห็นค่ะมีข้องแล่นมีกระบะทรายแมวย่างเป็นระเบียบภายในบ้านเนี่ยเรียกได้ว่ารักษาความสะอาดเป็นอย่างดีค่ะ
อืม
โดยบ้านหลังดังกล่าวนะคะเป็นของนางพัชรีสวัสดิเดชหรือว่าป้าเมี่ยวโอแกก็ชื่อเมี่ยวกันแล้วนะอายุ56ปีค่ะป้าเมี่ยวเนี่ยแกเสียสละเวลาแล้วก็ตั้งเพื่อที่จะมาดูแลเลี้ยงดูแมวจรจัดจากที่ต่างๆภายในเขตเทศบาลเมืองกระบี่เอามาดูแลรักษาไว้ภายในบ้านค่ะเลี้ยงดูด้วยความรักความเอาใจใส่เหมือนลูกตัวเองเลยทั้งห้าอาหารยารักษาโรคอาบน้ำทำความสะอาดบ้านโดยไม่แสดงความรังเกียจค่ะ
อืม ครับ อืม ครับคุณพัชรีนี่รักแมวนะครับนะป้าพัชรีเนี่ยแกบอกตัวเองเนี่ยมีอาชีพขายขนมอาโปงอยู่ปรือขนมอาโปงนะตามตลาดนัดนะครับแล้วก็ตามชุมชนภายในเขตเทศบาลเมืองกระบี่แต่รัก
ค่ะ
มีความรักต่อน้องแมวเป็นอย่างมากจึงเก็บแมวจรจัดมาเลี้ยงเซปี้แล้วโดยนำรายได้จากการขายขนมอาโปงนี่แหละครับมาที่ทางมาได้วันที่500เนี่ยต่อวันนะครับมาเช้าบ้านเดือนละ3,500เป็นร้านที่เลี้ยงแมว43ตัวทุกตัวมีชื่อเม็ดนะทำความสะอาดนะครับยิ่งอมมีแม่มีชื่อนะครับ ไม่มีโรคนะครับทุกตัวนะฉีดวัคซีนเรียบร้อยดูแลแมวอย่างดีไม่มีกลิ่นรบกวนชาวบ้านด้วยเวลาเจ็บป่วยก็พาไปหาหมอโดยนี้ออกค่าใช้จ่ายเองนะครับโดยแต่ละเดือนจ่ายเงินในการดูแลแมวไม่ต่ำกว่า10,000 บาทโดยนำรายได้จากการขายนมทั้งเม็ดเนี่ยมาเลี้ยงแมวนะแกขายนมเลี้ยงแมวเลยนะครับนอกจากนั้นก็เพื่อนๆที่รักแมวก็นำอาหารมาช่วยเหลือมั่งนะครับหน้าในบางครั้งตนเองก็ตั้งใจจะเลี้ยงทั้ง43ตัวต่อไปให้แมวพวกนี้นะครับได้มีที่อยู่กินแล้วก็มีความปลอดภัยหากใครต้องการจะช่วยเหลือในรูปแบบของอาหารแมวนะครับของเล่นแมวอุปกรณ์เลี้ยงแมวนะก็ยารักษาโรคติดต่อได้นะครับที่ 0944852523นะครับปาเมี่ยวนั่นเองนะครับนะโอ้ปาเมี่ยวคุณพัชรีนี่เชื่อเหมือนน้องยิ่งออมเลยนะ
อืม รักแมว
น้องยิ่งออมก็เลี้ยงอยู่กี่ตัว5ตัวแล้วรับเพิ่มไหมรับเพิ่มไหม
6 ตัวนะไม่รับแล้ว <laughs> แมวเพื่อนมาเกิดบ้านเรา6ตัวแล้วตอนนี้นะคะแต่ว่าป้าแมวแกเลี้ยงดีนะสะอาดสะอาดเนี่ยเขาว่ามีแมวต้องมีกระบะแมว
ครับ อ่า อืม
เดี๋ยววันนี้ไปถ้อยรถยนต์สักคัน
ใส่ไว้ใส่แมวคนละกระบะกัน
อ๋อไปใส่แมวคนละกระบะกันนะ
ครับ